สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยก็มาตามคำ
เรียกร้อง
เรียกร้องแล้ว
ได้
BLACKPINK นะคะ เริ่มกันที่เพลงแรกคือ
Stay
Stay ค่ะ
Stay มั่วด้วย แมคโดนัลด์อยากกินอ่ะ เสียงหายไปไหนอะ
เสียงดังๆหน่อย ยังไม่ถึงก็
โอ้
สวยจัง
สวยจัง
โอ้
สีผมสวยจัง
มีไฮไลท์ด้วย
สวยอ่ะ โอ้ย
ดูภาพช้าแล้วนั่งสวยกว่าเดิมอ่ะ
สวยมาก
ภาพเร็วๆมันเห็นไม่ชัด
โอ้ย
โอ้
โอ้โหโอ้ยสวยจังอ่ายายแมว
โห
สเก็ตบอร์ดด้วยเฮ้ยเพลงเพราะมากอ่ะ
เฮ้ยถุง
อย่างเท่
ถุงเท้าสวย
ยังคงคอนเซปต์กางเกงขาดอยู่ยายแมวโอ้ยเพลงดีมากเลยอ่ะ
เอ้ยฟัง ทู เอนีวัน เลยอะ
อ่าใช่ไหมคล้ายๆ To Anyone ได้กลิ่นเลยอ่ะโอ้น่ารักเนี่ย
อุ้ย
โรเซ่นี่หล่อมากอ่ะเล่นกีตาร์ไปอีกให้ตายเถอะโอ้สวยมากอ่ะ
โหสวย
สวยมาก เอ็ม วี ลงทุนมากทำไมโรเซ่หล่อจัง
เดี๋ยว
มีความหล่ออ่ะ
สวยมากเลยอะ เอ็ม วี แบบ
เอ็ม วี ดีมากสวยมากทั้งเพลงทั้งแบบโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
แมว
ห้อยขาไปอีก
สุด Costume ดีมากเลยอ่ะเสื้อผ้าแบบดีมากเลยอ่ะ
เหมือนเพลงเด็กน้อยเลยอะ
นางยิ้มนางน่ารักอ่ะ เออน่ารัก พวกนางดีมากอ่ะ จริงๆดีมากทุกคน โอ้ยน่ารัก
โอ้ย
<laughs>
หึอะไรคืออะไร
คนเยอะมาก โอ้ยน่ารักอ่ะอืมมีความดีมากเลยน่ารัก
ใช่ดีอ่ะแบบทุกคนมาสวยมากเพลงนี้
สีผมสวยมากเสื้อผ้าก็สวยคือแบบทุกอย่างลงตัวและดีมาก
ใช่ ได้เห็นหน้าชัดๆด้วย
ใช่คือทุกคนแบบเหมือนสวยขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
สวยขึ้นมากหุ่นดี
ไม่ก็อาจจะน่าจะแบบน่ารักอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
เอ็ม วี มันเป็นเพลงเร็วเราเลยไม่เห็น
ใช่มันก็เลยแบบมองไม่ค่อยเห็นหน้าก็ช่วย support วงนี้ด้วยนะคะน่ารักมากดีมาก
สนับสนุนลิซ่าด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะที่มาดู